ขอให้ทุกท่านสุขภาพร่างกายแข็งแรงร่ำรวยร่ำรวยนะคะ
ผู้สาวเก่าช้างคนจน ยอดเหตุผลคือความ
หอมแก้ม
หกเจ็ด
หอมแก้มผู้สาวได้อยู่ครับ แต่ว่าหอมแก้มผู้บ่าวนี่ต้องเคลียร์กับข่อยก่อน
อยากเข้ามามีแนวบอกพี่ ผู้บ่าวอรดี แต่
เบิ้งอีลา กันจะเอาใส่เต็มเต็มๆแล้วจะเอาไปไว้ใส่กระเป๋าอายเด้อ
คนละกระเป๋าได้ค่ะ
ฮะ
คนละกระเป๋า
เดี๋ยวให้แอนอรดีทักทายพี่น้องครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ แอนอรดี โอ้ย โอ้ยขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับขอบคุณพี่น้องเลยล่ะ แบบนี้ก็ได้
ช่องลุงศักดิ์มักม่วนผมเห็นอยู่
เห็นบ่ครับเออเดี๋ยวเขา
เห็นเห็นเพิ่นเชียร์อยู่ตลอดครับที่ได้เชียร์
ครับ
เออซอยกันเชียร์
ครับครับครับเดี๋ยว